ตอนนี้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ
หนึ่งเดือนแล้ว
ข้าวก็เริ่มสวยแล้วนะคะ นี่เป็นนาหว่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องของเรานะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูนาหว่านนะคะ อี พี ที่สองแล้วค่ะ จาก อี พี ที่หนึ่งนะคะ พาคุณผู้ชมนะคะไปดูนาหว่านนะคะ ตอนที่ข้าวนะคะได้ประมาณสองสัปดาห์นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะจะพาไปดู ข้าวนะคะ ตอนนี้ได้ถึงหนึ่งเดือนแล้วนะคะ หรือสี่สัปดาห์นะคะ ว่าตอนนี้นะคะข้าวโตแค่ไหนแล้วนะคะค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูนะคะว่าข้าวนะคะโตแค่ไหนแล้วนะคะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ กดติดตามช่องนะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราไปเดินดูข้าวกันเลยค่ะ
อืม
อ่านี่นะคะเราก็จะพามาทัวร์กันนะคะ ตอนนี้นะคะข้าวก็ได้ประมาณ หนึ่งเดือนแล้วนะคะ หรือสี่สัปดาห์นะคะ จากคราวที่แล้วที่เรามานะคะ คราวที่แล้ว อี พี หนึ่งนะคะ เรามาข้าวได้ประมาณสองสัปดาห์นะคะ ตอนนี้นะคะข้าวอยู่ที่สี่สัปดาห์ก็คือหนึ่งเดือนแล้วนะคะ โตขึ้นมากเลยนะคะ นี่นะคะ ตาจ๋าไปทัวนานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น คะนา ถ้าหญ้ามันขึ้นมันจะขึ้นช่วงใดตา
ยามันขึ้นช่วงนี้มันช่วงเขา
มันจะไปแซมเข่าเลยเหรอ
อืมช่วงเขา
อ่า เราต้องมาดูข้าวนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้หญ้ามันขึ้นเยอะนะคะ เราจะต้องกำจัดหญ้าไม่ให้มัน อ่า มาแย่งสารอาหารกับข้าว
หญ้าหลายอยู่ หญ้าบ่เท่าดอกปีนี้
แล้วเฮาที่ใส่ปุ๋ยช่วงใดตา
มีน้ำมาแล้วพอน้ำลงมาก็ใส่ปุ๋ยลงเลย
อ๋อ
น้ำลงมาก็ใส่ปุ๋ยไปเลย
นี่นะคะ ข้าวเรา
อืม
เริ่มสวยแล้วนะ ตอนนี้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ
หนึ่งเดือนแล้ว
ข้าวก็เริ่มสวยแล้วนะคะ นี่เป็นนาหว่านนะคะ อ่า เดี๋ยว วิดีโอต่อไปเดี๋ยวจะมี อ่า ทำ นาแบบนาดำให้ดูนะคะ
นี่เป็นนาหว่าน
อ่า ตรงนู่นก็เป็น นาเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เขียวชอุ่มดีมากเลย นี่นะคะ มาดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะนี่ ต้นข้าวดูใกล้ๆต้นข้าวสักหน่อยนะคะ นี่นะคะ ตาก็จะเริ่มดูแลข้าวนะคะ เราก็ต้องกำจัดหญ้านะคะ ไม่ให้ อ่าไปแซมข้าวนะคะ
ข้าวงามอยู่ดอกปีนี้
นี่ตาบอกว่าข้าวปีนี้จะสวยนะคะนี่
ข้าวปีนี้สวย
นู่นแถวนู้นก็สวยนะคะนี่เขียวชอุ่มเลยนะคะ
ข้าวสวยข้าวสวยปีนี้ข้าว
เดี๋ยวเพื่อนๆรออ่าชม อี พี ต่อไปนะคะว่าอ่าข้าวของเราจะโตไปเท่าไหร่นะคะ โตแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะมาอ่า อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้เกี่ยวข้าวเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องนะคะ จะได้ดูพัฒนาการของข้าวเรานะคะ แล้วก็ชมวิวสวยๆกับเราไปด้วยนะคะ นี่นะคะ สวยมากเลย นู่นนะคะ เป็นอ่ากระตูกกระท่อมนะคะ กระตูกนะคะ อย่างนาน้อยนะคะ มีต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ ต้นมะพร้าวนะคะ ตามไร่นานะคะ ท้องนาบ้านเราค่ะ สวยนะคะ เขียวชอุ่มนะคะ อากาศก็ดีค่ะ นู่นนะคะ ตาเดินไปแล้วนะคะ ไปตรวจ อ่า ความสมบูรณ์ของข้าว นะคะ ไปดูแลข้าว ตานี่ขยันมากเลยนะคะ มา ต้องดูแลข้าว มาดูแล มาดูข้าวตลอดเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวจะพาเดินลัดเลาะไปทาง อ่า ข้างๆถนนนะคะ ข้างๆทาง ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวให้ตาจ๋านะคะ นู่นนะคะ ตาไปนู่นแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ตานะคะ ไป อ่า สำรวจข้าวรอบๆท้องนาก่อนนะคะ ที่นาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินนะคะ อ่า ดูไปทางอีกทางหนึ่งนะคะ เปลี่ยนทางบ้างนะคะ ไปทางนี้ดีกว่านะคะ อ่า เดี๋ยวเราเดินไป อ่า ตรงถนนดูนะคะ ชมวิวพาเพื่อนๆชมวิวชมข้าวต่อกันนะคะ อ่า นี้นะคะ ก็เดินพาคุณผู้ชมนะคะ มาที่ อ่า บนถนนแล้วนะคะ นี่นะคะ มีเถียงนาน้อยนะคะ นี่กระท่อมน้อย นะคะ นี่เอาไว้สำหรับนั่งพักผ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินรอบๆถนนดูนะคะ ชมวิว พาเพื่อนๆไปชมวิวกันค่ะ อันนี้นะคะก็รอบๆนะคะ รอบๆถนนนะคะ ทุ่งนานะคะ มีต้นผัก กระเฉดหรือต้นกระถินเต็มไปหมดเลยนะคะ สามารถนำไปกินได้เลยนะคะนี่ นี่นะคะ ตามท้องนานะคะ อันนี้ก็จะเป็นนาของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของเจ้าหนึ่งนะคะ นี่ก็สวยเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ นี่ตานี่ นาของตาจ๋านั่นแหละนะคะ สวยมากนะคะ ตาบอกว่าปีนี้ข้าวสวยมากค่ะ แล้วก็เดิน รอบๆถนนดูนะคะ รอบๆทางดูนะคะนี่ ดูฝั่งนี้บ้างนะคะนี่ แถวนี้ก็เงียบ สงบนะคะ มีเสียงนกเสียงอะไรนะคะ เดี๋ยว นี่นะคะ เป็น ผักกระเฉดผักกระถินเต็มเลยนะคะ เด็ดไปกินได้เลยค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ ช่องของเราก็พาไป ชมข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพราะว่าต่อไปนะคะ อี พี ต่อไปจะพาดูพัฒนาการของข้าวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะได้เก็บเกี่ยวข้าวเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ